สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะ วันนี้ก็พบกันอีกเช่นเคยนะ มาวันนี้เราอยู่กันในเกม Ganesha Fortune นะฮะ ของค่าย พี จี นะ มาวันนี้พกทุนมาสามร้อยนะ เดี๋ยวเราเบ็ดกันก่อน โอ้โห มาดอกแรกก็มาเลยฮะ สิบต่อ โอ้ยเทียนต่อ สวย อื้อหือไม่ลงต่อนะ วันนี้เรามาแบบปั้นทุนเรื่อยๆนะ สามร้อย
Okay.
เราเอาวันนี้เราเอาสัก กำไรสักห้าร้อยนะกำลังดี โอ้โห คิวไม่ลง มาครับผู้หญิง สิบต่อสวย ไปดี โอเค โอ้โห เจไม่ลงด้านหน้า เพียบเลย ไม่เป็นไร ต่อ โอ้โห ผู้ชายมา ขมิ้นดิ โอ้โห ไม่ลง ไปเรื่อยๆนะ เทียนมา โอ้โห ผู้หญิงลงมาเพียบเลย ไม่ลงด้านหน้า โอ้ย เสียดาย ดูกันเรื่อยๆนะ ค่อยเป็นค่อยไป โอ้โห เทียน คิว สวย เออ ขมิ้นต่อ สิบ นั่นแหละ ได้น้อยไปหน่อย อืม สิบมา ขอเทียน สวยครับ อย่างนี้ อีกแปดบาท วายต่อ เรียบร้อยดิ วายอีกรอบนึง โอ้โห แถวสองไม่ลง ผู้หญิง โอ้โห ไม่ได้หรอ โอ้โห ดอกไม้เต็มไปหมดเลย มาจนได้ครับ ดอกไม้ ผู้ชายลงด้านหน้าหน่อย โอ้โห ไม่มา อุ้ย เต็มหน้าครับ
ว้าว
โห สิบไม่ลง เนี่ย ไอตาเมื่อกี้ไม่ลงมาลงตานี้ อุ้ย สวยครับ เจเต็ม ผู้ชายต่อ วาย โอ้โห แต่โอกาสได้น้อยนะเมื่อกี้ ได้แค่ช่องเดียว นี่เรายังไม่เสียทุนไปเลยนะ ไปครับ อันนี้เอากำไรมาเล่นอย่างเดียวเลย คิว สวยดิ ได้วายด้วย ไปครับเจ ไม่มีตัวต่ออีก กดไปเรื่อยๆยาวๆนะ รอ scatter วันนี้จะมาแบบ ปั้นทุนแบบเนิบๆ เอาแบบเอาชัวร์ มาทุนน้อยเราก็ bet น้อยไปก่อนนะ แล้วพอ เราได้ทุนเพิ่มเนี่ย ได้กำไรเนี่ย เราค่อยปรับ bet ขึ้นไป
Okay.
อืม สวยครับ คิว โอ้โห สั่น โอ้โห เต็มไปหมดเลย ไม่ต่อกันเฉย โอ้โห เทียน โอ้โห โคตรเสียดาย ไม่ลงแถวสาม ได้น้อยอ่ะเนี่ย เทียนเมื่อกี้ได้เยอะแน่นอนอ่ะ โอ้โห เต็มแถวมาเลย นิ่งเลยอ่ะ ทำไมมันนิ่งขนาดนี้ โห ไม่ลงอีกอะแถวสอง โอ้โห มาเลยเถอะ มันจะนิ่งเกินไปแล้วนะ scatter เมื่อไหร่จะมาเนี่ย เจมา สวย สิบต่อครับ โอ้โห คิว สวยดิ โอ้ย สั่น คิว อะไรต่อ โอ้โห ดอกไม้ ไม่มา ยังไงดี โอ้โห ดอกไม้เต็มไปหมดเลย ไม่ลงเฉย มาเลยเถอะ เจ แมวหน่อยแบบเนี้ย หน่อยไปอ่ะ โหสิบ ยังไงดี ถ้าลงถึงร้อยห้าสิบเดี๋ยว ซื้อฟีเจอร์ดีกว่ามั้ง มาหน่อย มาหน่อย คิว โอ้โห ไม่คอมโบเลย สิบโอ้ย ไม่ได้ขมิ้น สิบลง ไม่ลง โอ้ยโอ้ยโอ้ย scatter scatter มาดิ มาดิ มา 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 โอ้ย มาโหเรียบร้อย สวยดิอย่างเงี้ย ได้ขมิ้นต่อด้วยนะ วาย ไปอีกรอบนึง เค เค สวยครับ มาดิ โอ้โห มาจนได้ฮะ มา ไปดูกันเลย สิบโอ้โห สวยครับ ครึ่งกระดาน ต่อดีอย่างเงี้ย ได้วายด้วย คูณสองเข้าไป สวย ต่อสิบ หืม สั่น โอ้โห ถ้าเทียนลงนี่กระหน่ำนะ สิบกับเจ โอ้โห เอาอีกแล้ว ล้างหน้าอีกแล้ว ไปดิ อุ้ย ได้คูณสองอีกสองรอบ คูณสิบสองเข้าไปแล้ว มาดิ ต่อดิ โอ้โห เก้าสิบสองบาทนะ โอเค ตอนนี้ทุนคืนละ ต่อไปกำไรล้วนนะ อีกหกรอบ โอ้โห เจเต็มแถวครับอย่างนี้ มาดิสิบได้วายด้วย คูณสองอีกสองรอบ สิบสองไปดิ ต่อดิ ดอกไม้ โอ้โห ไม่มา สองร้อยยี่สิบนะ โอ้โห เอาเรื่อง เจครับ ขอสิบได้ไหม สวยดิอย่างเงี้ย ได้ไวอีกสองรอบ คูณสองคูณสาม คูณสิบแปด เอาดิ ต่อ โอ้โห คูณสองไปอีก โอ้โห ซัน เรียบร้อยฮะ ร้อยแปดสิบห้าครับ ต่อ เจ ครึ่งหน้า หูยเคไม่ลงด้านหน้า อีกสองที เหลืออีกทีเดียว คิวได้วายสวยดิโอ้โห ขอสิบ ไม่มา ถ้าสิบมานี่อีกเพียบเลยนะ โอ้หมดแล้วฮะเรียบร้อย โอเค นี่ก็กำไรประมาณสี่ร้อยกว่าบาทฮะโอเคแล้ววันนี้ ตอนแรกกะเอาห้าร้อยนะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะเดี๋ยววันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับ